เรามาที่ไหนกันนะน้องหญิง
เอามา พารากอน
น้องหญิงเดี๋ยวเราไปไหนกัน
ไปของสัตว์จำลอง
อยากไปดูอะไรบ้าง
ไปดูแมลง
แล้วอะไรอีก
แล้วก็ไดโนเสาร์
แล้วไปดูดาวด้วย
ไม่
ไปดูก่อนมันทำใหม่นะ ก็น้องหญิงไปเดี๋ยวน้องหญิงไม่เคยดูดาวอันใหม่เลยไง
ไม่เอาอ่ะ
อ่ะ ถ้าไม่สนุกเดี๋ยวป้าให้ออกก่อนก็ได้โอเคไหม
ไม่โอเค
โอเคนะ
ไม่โอเค
อ่ะเดี๋ยวดูแล้วกันเดี๋ยวค่อยว่ากันนะน้องหญิงดูตัวแรกนี้ดิ ตัวนี้ตัวอะไร น้องหญิงน้องหญิง
เป็นยางอยู่ข้างในเป็นยางอยู่ข้างใน
มันเหมือนจริงป่ะล่ะมาเร็วถ่ายในมันที่พึ่งหน่อย ขอที่นึงหน่อยขอรูปนึง ไหนโชด
ไม่ใช่กัน
อันนี้ชื่อว่า ไดโลโฟซอรัส
ไดโนโฟรัน
ไดโลโฟซอรัส
ไดโน ไดโล
โฟซอรัส ปลาเยอะแยะ
ปานิโม
ปลาเล็กๆ
ปานิโม ปานิโม นิโม ปา
ปลาการ์ตูนนะคะปลานิโม่นะ
มี ปากูตูน
ปลาตูนการ์ตูน
ปาการ์ตูนปา
ห้ามจับนะครับ
ห้ามจับ ต้นช็อต
เนี่ย เขาเหยียบแอร์พังเลยน้องหญิง เห็นป่ะ เห็นป่ะ จริงดิ เขาเหยียบพังไปเลย
ป้าพันกว่าตัวถึงมากไหม
นี่เหรอไม่ถึงหรอก เป็นร้อยอาจจะได้นะ ปลาที่บ้านเรามีชื่อปลาอะไร
ปลาหางไหม ปลาหาง
ปลาตะเพียนปลาตะเพียน
ปลากระเทียม
น้องหญิงดูตัวเนี้ยที่หางมันเป็นอย่างเงี้ย เอาไว้ทุบ เอาไว้ทุบ อะไรนะ มันเป็นค้อนเหมือนมั้งเขาห้ามอะไรนะ
นอกจาก
กรุณาอะไรนะคะ
กรุณาห้ามจับ
เขาอ่านว่า กรุณาอย่ายื่นมือจับสัตว์ในบ่อ
อันนี้ตัวจริงหรือเปล่า
ตัวจริงค่ะ แต่ว่ามันตายแล้วเขาเอามาซับไว้
เขาหาตัวนี้มาได้ไงอ่ะ
ก็ ป้าก็ไม่แน่ใจอ่ะ
เขาก็เลยหยุดเหรอ?